ยุคออนไลน์ไซเบอร์ ครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์ คนดังใครก็ง้อ มูลนิธิสื่อตะวันก็รอ มาตั้งแต่แรกตั้ง แค่ยังไม่เจอทั้งดังทั้งดีที่คุยกันได้ เจอแต่คุยโวโอ้อวดไปคนละทาง เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมนายตะวันผู้บริจาคทรัพย์สินที่ดินของตนเอง มูลค่าหลายล้านบาท ให้เป็นทุนเริ่มแรก ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน มาทำปณิธานคืนแผ่นดินให้ป่าแล้วให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างชัดเจน เคยเป็นเจ้าของและผู้จัดการบริษัทจำกัดมาก่อน จึงรู้ดีว่า องค์กรทุกองค์กรที่ก่อตั้งมา จะเติบโตยิ่งใหญ่ไพศาล มีผู้คนนับแสนนับล้านรู้จักได้ บุคลากรหรือคนทำงานที่สำคัญ ก็คือฝ่ายโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์ นั่นเอง ในบริษัทจำกัด ก็เรียกว่าฝ่ายการตลาด ในองค์กรการกุศลทั่วไปก็จะเรียกว่าเป็นจิตอาสา เป็นสะพานบุญ <laughs> อะไรก็สุดแท้แต่จะเรียกกันไป ในความหมายโดยรวมก็หมายถึงนักประชาสัมพันธ์ นักโปรโมทโฆษณานั่นเอง เพราะรู้อยู่แล้วอย่างนี้ ตั้งแต่แรกตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมา ผมก็ได้ลงโฆษณา รับสมัครนักประชาสัมพันธ์ มาตั้งแต่แรก และก็เคยมีน้องๆลูกหลาน สองสามทีมงาน เคยมาติดต่อ ขอ ร่วมงานด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ มันไปกันคนละทาง คือเขาเอา แผนงานของเขา มาเสนอ โดยไม่ ได้ศึกษาหรือว่าทำการบ้าน เรื่อง ปณิธาน หรืองานที่มูลนิธิสื่อตะวัน ทำอยู่ก่อนแล้ว มันก็เลยไปกันคนละทาง เขาเอาเรื่องของเขามาพูด เพื่อมุ่งหวังแต่จะ ทำยอด ให้ ได้ส่วนแบ่งไป ในเรื่องส่วนแบ่งนั้น มูลนิธิสื่อตะวันไม่ ติดใจ และก็ไม่กลัวว่า ผู้ มีจิตศรัทธามาบริจาค จะ มาผิดหวังเอาทีหลัง เพราะ ได้ บอกหรือประชาสัมพันธ์ แม้จะแบบ ที่ไม่ค่อยมีใครมาฟัง นี่ ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า เราเป็นองค์กรการกุศลแบบ เปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมา นอกจาก ผู้ร่วมกุศลแบบที่มาตั้ง เป็นกองทุนรักป่า คือมีเจตนาตั้งแต่ต้นว่า จะตั้งเป็นกองทุนเอาไว้ ไม่ ให้เอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น ซึ่ง นอกจาก ตัวผมเองที่ตั้งเอาไว้ในชื่อของ พ่อแม่บังเกิดเกล้าปู่โปรย่านาดี ในชื่อของพระเถรานุเถระ ที่ผมเคารพนับถือ คือ ที่อยู่ใน ชื่อ บุคคลที่เป็น บุพการีปูชนียบุคคลเหล่านั้น โดยพ่วงท้ายด้วยคำว่า โดย ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันเอง แล้ว คนอื่นก็มาบริจาคตั้งเป็นกองทุนอย่างนี้ มีอยู่ไม่กี่คนนั้น ที่เหลือ ผู้ร่วมกุศลตามแคมเปญ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งบาทก็ดี แคมเปญ ผู้ร่วมกุศลคนสำคัญวันละบาท คือทำบุญประจำ ปีละ สามร้อยหกสิบห้าบาท ก็ดีนั้น ได้ พูดให้ ผู้ร่วมกุศลทุกคนนั้น เข้าใจเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าในหนึ่งบาท หรือ หนึ่งร้อยสตางค์นั้น จะ เป็นทุนเอาไปไว้ คืนแผ่นดินให้ป่า ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบสตางค์ แต่ก็เป็นธรรมดาว่า ตั้งแต่สามสิบสตางค์ลงมา ถ้าเดือนไหนคุมค่าใช้จ่ายได้ก็ อาจจะเพียงแค่ สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ นั่นก็เป็นธรรมดาว่าจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน ซึ่ง รวมถึง ค่าจ้าง คนทำงานให้กับ มูลนิธิสุตวันด้านต่างๆโดยเฉพาะ ด้านโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์นี้ ก็เลยไม่ได้ไปติดใจ ในส่วนนี้ เช่นถ้า มันเป็นจำนวนน้อย คือแค่ หลักร้อยหลักพันแบบนี้ ก็แทบจะไม่ต้องไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้ได้เลย แต่ถ้าเป็นหลักหมื่นแสนล้านขึ้นไป อันนี้แหละก็จะต้องระมัดระวังว่า ไม่ให้ มันกินเปอร์เซ็นต์ ยอดเงินบริจาคเข้ามา เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อันนี้เป็นธรรมดาที่จะต้องบริหารจัดการไป คนที่ร่วมกุศลมาก็ย่อมจะเข้าใจ ส่วนใครไม่เข้าใจเราก็ได้บอกออกตัวไปตั้งแต่ต้นว่า ไม่ควรจะมาร่วมกุศลด้วย จิตที่คิดเล็กคิดน้อยนี่ก็บอกไปอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของ ค่าตอบแทนนี่ มูลนิธิสุตวันโดยผมผู้ก่อตั้ง และเป็นประธานกรรมการด้วยตนเอง ไปตั้งแต่แรกนี้ไม่ได้ติดใจ แต่ที่ติดใจคือ ผู้ที่เสนอตัวมานั้น ไม่รู้ไม่เข้าใจในปณิธานอุดมการณ์ของมูลนิธิสื่อตะวันเลย อันเนี้ยติดใจนะ คือเราจะไปอนุญาตให้ใครมาโปรโมทโฆษณาเราโดยที่ เขาไม่รู้จักเรา ได้ยังไง เพราะถ้าแบบนั้นก็จะไปโปรโมทโฆษณา แบบที่เขาคิดเอาเองพูดเอาเองไปแล้วมันจะมาตรงกับมูลนิธิสื่อตะวันได้อย่างไร มันก็จะกลายเป็นว่าเขาเอาชื่อมูลนิธิสื่อตะวัน ไปโปรโมทโฆษณา ในสิ่งที่เขาคิด แล้วเมื่อเขามุ่งแต่ว่าเขาจะต้องทำยอด เพื่อให้ เขาได้ เปอร์เซ็นต์มากๆอย่างเดียว มันก็จะกลายเป็นธุรกิจ เป็นเรื่องไปหาเงิน บนศรัทธาของผู้คนไปเสียแบบนี้ มูลนิธิสื่อตะวันรับไม่ได้ อยู่แล้วตั้งแต่ต้นก็ได้ บอกกับทุกคนทุกทีมงานนั้นไปอย่างนี้ว่า ถ้า จะมาโปรโมทโฆษณาช่วยมูลนิธิสื่อตะวัน สิ่งสำคัญสิ่งแรกก็คือจะต้องได้อ่านหนังสือที่ ผมผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันเคยเขียนเอาไว้ โดยเฉพาะหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต ก็ให้ ลูกๆหลานๆ พาทีมงานไปอ่านมาให้เข้าใจซะก่อนว่า แนวคิดของผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนั้น คิดอย่างไร จะได้ ไม่ ไปคนละทิศละทาง ฟัง หรืออ่าน ข้อมูลที่มีอยู่ในเว็บไซต์หลักของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่เปิดเผยโปร่งใสให้ทุกคนบนโลก รู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อตั้ง เพื่อผู้คนบางคนเขาเคยเข้าไปอ่าน เขาไปรู้อยู่ว่ามูลนิธิสื่อตะวัน เขียนเอาไว้ในเว็บไซต์อย่างนี้ แต่พอมาฟังทีมของพวกเธอประชาสัมพันธ์มันเป็นคนละเรื่องอย่างเนี้ย มันจะยิ่งไม่ไป สร้างภาระให้กับ ลุงกับปู่ จะต้องไปคอยแก้ข่าวกับเขาหรือนี่ก็ได้พูด กับคนที่มาเสนอ ตัวเสนอทีม ทำงานให้กับมูลนิธิสื่อตะวันไปอย่างนี้ ก็เอามาเล่าไว้ และก็ยังหวังอยู่ว่าต่อไป จะมี ทีมหรือ ส่วนตัวของครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์คนดัง จะ ยังสนใจที่จะ มาร่วมกุศล เป็นสะพานบุญเป็นจิตอาสาให้กับมูลนิธิสื่อตะวัน เรื่องประชาสัมพันธ์นั้น มันต้องมาตั้งต้นเอาง่ายๆว่าก็เอาเรื่องที่ ตัว ลุงหรือปู่ตะวัน อาจารย์ตะวันคือตัวผมนี้ เคยพูดเอาไว้เคยเขียนเอาไว้นั่นแหละ เอาไปประชาสัมพันธ์ คือเอา ความดังมาเป็นพลังของความดี คือ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนี้มีแต่ความดี แต่ไม่มี ศิลปะในการพูด ไม่มีวิธีการที่จะสื่อสารให้ ผู้คนเขา เข้าใจในวงกว้างได้ ครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์ คนดังก็ เอาความดังของตนและความสามารถที่ตน เป็นนัก โฆษณาประชาสัมพันธ์นั้น มา เอาเรื่องที่ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน คิดพูดทำไว้ อย่างตรงไปตรงมานี่แหละ ไปสื่อสารก็เท่านั้นเอง เนี่ยคือ งานหรือ ปณิธานอุดมการณ์ ที่ เรารอ คนดัง ครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์ ที่ มีจิตเป็นกุศลจริงๆ มาเป็นพลังให้ ซึ่งจะต้องมาเริ่มต้นจากตรงนี้ มันถึงจะ เข้ากันได้ ตรงกัน ไปทางเดียวกันได้ เนี่ยก็ พูดเอาไว้อย่างนี้ และก็หวังว่า จะมีคนสนใจเข้ามา ส่วน รายรับ หรือค่าตอบแทนนั้น ไม่ต้องห่วง เพราะมูลนิธิสื่อตะวันโดยผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนี้ ไม่ตระหนี่เรื่องนี้อยู่แล้ว คือ ให้เต็มที่แล้วก็จะเปิดเผยให้ เห็น โดยเอา ยอดเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมเข้ามานั่นแหละเป็นเกณฑ์ ขั้นต่ำก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ให้ได้อยู่แล้ว คือ ถ้า หลักแสนลงมา หลักหมื่นหลักพัน อันเนี้ยถ้ามันน้อยไปก็ต้องบอกว่า ไม่มีให้แต่ว่าก็จะมีน้ำใจให้บ้าง แต่ถ้าเป็นหมื่นเป็นแสนขึ้นไปอันนี้ก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าล้านขึ้นไปอันนี้ขอ เอ่อ กำหนดเอาไว้ไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็นสิบล้านร้อยล้านอันนั้นก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้านก็หนึ่งล้านอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้อยล้านก็สิบล้านอยู่แล้ว อินฟลูเอนเซอร์คนดังๆนี่บางทีทำแค่ วันเดียวก็ได้แล้วใช่ไหม ก็เอาไปพิจารณากันนะครับ